และก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าอ่า จิตรกรนั่นคือผมเอง <laughs> ส่วนเมอร์เซนนั่นคือยูกิมาด้วยกันคอกันอยู่ด้วยโอ้โห step การเล่นเข้าขากันสุดๆแล้วจังหวะนี้โดนไล่เลยครับจิตรกรโดนไล่เนาะแล้วจังหวะนี้ยังไงกันต่อมาจุกตรงนี้แต่ว่าวาดเรียบร้อยเลยนะครับ เมอร์เซนโดนแบบนี้อาจจะต้องจุกนานขึ้นครับไม่งั้นไม่ได้นะหกสิบวิไม่พอแน่ๆครับจังหวะนี้เนาะ ยังมีการเล่นอยู่ครับวนๆอยู่ตรงนี้อยู่นะ อ้าวแล้วฉีกออกแบบนี้ลูกไฟขึ้นหรือเปล่าลูกไฟม่วงน่าจะขึ้นนะครับ อ่าเรียบร้อยเนาะมีการวางดักไปหนึ่งอันครับ อ้าวแล้วนกจากเซียมาจังหวะนี้มายังไงเนาะ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการวางรูปภาพดักเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะโดนเสมอไปนะบางคนนี่เขาเดินแบบเดินผ่านไปเลยทุกคนเขาแค่หันหลบนะครับหันมุมกล้องเนี่ยหลบนะบางคนนี่คือแบบเดินแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับเราต้องใช้ step การวนรูปภาพด้วยซ้ำนะครับบางครั้งเนี่ย นั่นเลยครับผมเจอมาแล้วทุกคนเจอมาแล้วคือแบบเดินผ่านดื้อๆเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าโปรนะครับผมแค่หันมุมกล้องหนีนะแล้วผมเจอบ่อยมากครับบ่อยมากนี่คืออะไรบ่อยมากนี่คือตีเราหนึ่งแผลใช่ไหมครับก็หันหน้าหนีนะอันนี้เป็นวิธีแก้ทางของอ่านั่นแหละครับจิตรกรเอาสรุปบอกวิธีแก้ทางจิตรกร <laughs> และนั่นแหละครับเป็นวิธีแก้ทางจิตรกรเนาะคือแบบเวลาตีได้เนี่ยครับหันหน้าหนีครับพยายามอย่าไปหันหน้าให้เขาจ้องนะเพราะการที่จิตรกรเนี่ยครับจ้องหน้าเราได้มองหน้าเราได้มันไม่ต่างอะไรกับการที่เรายื่นปืน coordinator เนี่ยปืนพูดเนี่ยไปให้เขาเลยนะมันโอ้โหอย่าทุกคนอย่าและจังหวะนี้วิ่งไปหาเพื่อนนะครับวิ่งเข้าเครื่องเพื่อนแบบนี้ต้องบอกเพื่อนก่อนนะครับอย่างที่ผมพิมพ์ไปนะเห็นไหมครับผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันต้องพิมพ์ตั้งแต่เนิ่นๆนะว่าแบบเราเนี่ยจะวิ่งไปทางนั้นไม่งั้นเพื่อนจะโดนนะครับแต่ถ้าแนะนำได้นะครับถ้าเลือกทางอื่นได้ก็ไปทางอื่นดีกว่านะแต่นี่มันคือแบบตอนที่จุกอยู่เนี่ยครับผมลืมดูข้อความนะมุ่งสมาธิกับการจุกเกินไปครับก็เลยไม่ได้ดูข้อความเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะ แล้วจังหวะนี้เซียโดนหนึ่งแผลแล้วครับยังไงกันต่อเนาะ แล้วฉีกทางตรงแบบนี้โดนเลสฟูโรสแน่นอนครับถนนแห่งความเงียบสงัดละมั้ง <laughs> เรียบร้อยครับดึงลูกไปแต่ไม่โดนแต่ตีได้นะจังหวะนี้เรียบร้อยนะ แล้วตัดภาพมาจังหวะนี้เมอร์เซนจะเข้ามาช่วยนะครับได้หรือเปล่าเนาะ อ้าวแล้วเหมือนจิตรกรมาวางรูปภาพดักไว้ครับ ดักไว้เพื่อนจุกไปทางนั้นนะแต่เพื่อนไม่รู้หรือเปล่าจังหวะนี้เมอร์เซนโดนลูกไฟโดนตีมาแล้วยังไงโดนแบบนี้ต้องบล็อกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมอร์เซนเนี่ยยังไงก็ล้มอยู่แล้วนะ ถ้าโดนแบบนี้นะครับย้ำก่อนนะแต่ถ้าโดนแผลเดียวเนี่ยครับพยายามเอาจริงๆอ่ะพยายามอย่าโดนตีด้วยซ้ำแต่มันยากอยู่นะ คือถ้าโดนตีหนึ่งครั้งใช่ไหมครับให้เราเนี่ยออกมานะครับออกมาไม่ต้องบล็อกนะแต่ถ้าโดนแบบนี้อย่างที่ภาพเนี่ยครับอย่างที่วิดีโอโชว์ให้ดูเนี่ยคือต้องตามบล็อกนะ บล็อกเพื่อที่ให้เพื่อนจุกต่อนะครับแต่ถ้าเพื่อนโดนก็ฉีกออกมาก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องโดนอุ้มตีนะและคลิปนี้เป็นคลิปย้อนหลังนะครับถ้าใครยังไม่รู้เนาะจังหวะนี้ยังไงจิตรกรจะเข้าครับเข้าแบบเจ็บเครื่องหนึ่งด้วยนะ โดนลูกไฟหรือโดนตีเนี่ยล้มแน่นอนนะครับรอเครื่องก่อนเนาะ อ้าวแล้วเหมือนยังไงวางรูปภาพได้ครับ เข้าไปช่วยได้หรือเปล่าโดนดึงลูกไฟหรือเปล่าจังหวะนี้ อ่าเข้ามาได้ครับความโหดของจิตรกรได้แท้เลยนะ แล้วยังไงแต่เครื่องยังไม่เตรียมนะครับแต่ผมคิดว่าน้องถุงเนี่ยเขาน่าจะคิดว่าเครื่องเตรียมแล้วครับ เขาก็เลยอุ้มเนาะอุ้มมาวางไว้ก่อนนะ เผื่อเครื่องจุดนะครับจะได้ไม่ต้องเป็นปัญหามากนะ มีการอุ้มเมอร์เซนจะไปวางสองคนครับ แต่เหมือนเห็นเซียอยู่ไกลๆอยู่นะ และยังไง จังหวะนี้เครื่องใกล้จุดเต็มทีแล้วครับ ถ้าเซียโดนก่อนนี่หืม <laughs> พลิกได้นะเรียบร้อยครับจังหวะนี้โดนตีจุดทันทีนะ อ่าเมอร์เซนก็มาช่วยตาม step ครับ และผมต้องบอกก่อนนะครับว่าจิตรกรตอนท้ายเกมแบบวางรูปภาพไปสามอันเนี่ยวิ่งไวมากครับ วิ่งไวปกติรูปภาพสามอันใช่ไหมครับจะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะ หกเปอร์เซ็นต์ บวกกับ perk Borrowed Time นะครับไอ้ perk ก่อนถึง Borrowed Time นั่นแหละอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะยิ่งได้นาฬิกาต้นเรือนเนี่ยครับไม่ต้องถามเลยนะวิ่งไวมากๆครับไวจริงๆเลยทุกคนแต่จังหวะนี้โดนเรียบร้อยแล้วครับแต่นั่งได้นานอยู่นะ น่าจะ จี จี ครับไม่น่ามีปัญหาเนาะ ผมจะขออนุญาตไม่เบลอชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นเออนั่นแหละภาษาจีนผมก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเหมือนกัน <laughs> นั่นแหละครับมันจะได้ตัดคลิปรอบเดียวนะครับมันจะได้ไม่ต้องตัด สามสี่ รอบเนาะ แล้วมาครับตอนเกมที่สองนะผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคนนี้พีคมากๆครับทุกคนผมนี่ยังคิดไม่ถึงเลยนะว่าเขาจะทำแบบนั้นนะทำแบบไหนต้องรอดูนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคนนี้คือไฮด้านะไฮด้าแล้วก็ Bonbon tier A อันดับสิบเอ็ดนะครับทุกคน สิบเอ็ดนี่คือแบบแค่อันดับเดียวนี่ก็ tier S แล้วนะ โอ้ถือว่าสุดอยู่นะครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงไล่พรินเซส มีการต่อระเบิดครับโดนมาหนึ่งครั้งนะแต่พรินเซสพับไม้ดักได้ครับ แล้วจังหวะนี้พรินเซสเห็นมุมเปิดวาร์ปยาวเปิดวาร์ปมาเจอรถรางพอดีครับขี่หนีได้นะ โอ้โหฉีกยาวๆยับๆครับจังหวะนี้เนาะ
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
โอ้โหแล้ว Bonbon tele มาดักครับ ชะตาขาดแล้วพรินเซสไม่รอดครับยังไงก็ไม่รอดเนาะโดนระเบิดหนึ่งครั้งโดนตี <laughs> หนีไม่ได้ด้วยนะ ตรงรถรางเนี่ยครับมันเปิดวาร์ปไม่ได้นะเขาแก้ bug แล้วนะครับ แล้วตัดภาพมาจังหวะนี้เมอร์เซนรอเข้าไปช่วยครับการจะช่วยจาก Bonbon เนี่ยครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะยิ่ง Bonbon tier A tier S เนี่ยครับ ปวดหัวมากทุกคนก็โซนเก้าอี้กันเก่งมากๆครับ แล้วยังไงพรินเซสโดนเบิ้ลนะครับไม่รอดเนาะ ทางที่ดีนะครับอย่าให้ Bonbon เก็บ skill นะจังหวะนี้พรินเซสพยายามฉีกออกจากเครื่องเพื่อนครับจะได้ไม่ต้องโดนโซนนะ Bonbon ก็พยายามไล่เก็บ skill อยู่นะตอน skill เต็มเนี่ยครับระเบิดมันชาร์จไวมากนะไวแบบไวมากๆครับทุกคน แบบเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมมันชาร์จไวจริงๆนะ เขาแทบจะไม่ตีเลยนะครับตอน skill เต็มนี่คือพยายามใช้ระเบิดอย่างเดียวเลยนะแล้วจังหวะนี้ฝั่งเซอร์น่าจะขายครับขายคืออะไรขายคือไม่มาช่วยนะเพราะถ้ามาช่วยแล้วโดนเบิ้ลนะครับโอกาสแพ้มันสูงมากๆนะ อันนี้เอาชัวร์นะครับเอาเน้นเสมอไปก่อนเนาะอย่างที่รู้กันนะครับว่า Bonbon เนี่ยไม่ได้เป็นตัวโซนเก่งเลยนะถ้าเทียบกับกาลาเทียที่ skill คล้ายกันนะการโซนของ Bonbon ผมรู้สึกว่า ไม่เท่าไหร่ครับจริงๆไหมไม่เท่าไหร่ครับกาลาเทียนี่คือแบบปักปาไปปักปักปักเลยนะโอ้โหปวดหัวมากครับแล้วจังหวะนี้มีการ tele มาไล่เซียครับ ยังไงเนาะเหลือสองเครื่องกับอีกสามคนนะจังหวะนี้ อ้าวแล้วเสียโดดลง Bonbon ไม่ข้ามตามนะครับอ้อมมาดีกว่าเนาะ อ่าต่อระเบิดครับเทคนิคลับเนาะจริงๆมันก็ไม่ลับหรอก <laughs> พูดไปงั้นแหละการต่อระเบิดเนี่ยครับผมแนะนำนะถ้าใครจะเล่น Bonbon นะครับมันเป็นเทคนิคพื้นฐานเลยนะ สำหรับการเล่น Bonbon นะครับถ้าต่อระเบิดเก่งแล้วอ่าอย่างอื่นมันฝึกง่ายมากๆนะ แล้วจังหวะนี้ยังไงมีการวาง skill remote control bomb ครับ <laughs> ชื่อ skill จะยาวไปไหนนะ ยังต่อระเบิดอย่างต่อเนื่องนะครับ ระเบิดธรรมดาเนี่ยครับเขาจะเรียกว่า time bomb นะส่วนระเบิดควบคุมระยะไกลนะครับเขาจะเรียกว่า remote control bomb นะครับ ถ้าเกมนี้ครับฟังดูเสียงมันแบบแสบๆหูแตกๆนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับตอนอัดเนี่ยผมเปิดเสียงดังเกินไปนะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับแล้วจังหวะนี้ยังไง เรียบร้อยครับ Controller Bomb <laughs> ก็จะท่องได้ จังหวะนี้มีการวางไปป่วนเพื่อนครับ น่าจะเป็นนักจิตรกรนะ แล้วยังไง เครื่องจุดทันทีครับจังหวะนี้ แล้วตาไม่แดงแบบนี้จะไล่ใครได้หรือเปล่านะเลือดเต็มทุกคนเลยนะครับ มีการวางไปป่วนใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าเห็นรอยเท้าเลยครับจังหวะนี้เนาะเป็นเสียนั่นเองนะ เสียเหมือนจะมาหาหลุมครับแต่จุดหมายมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นั่นเองนะ แล้วยังไงมีการวนๆต่ออยู่นะ ตีไปหนึ่งครั้งครับโดนระเบิดด้วยนะ อ้าวแล้วนักจิตรกรมาส่องหน้าครับหวังจะมาช่วยเพื่อนนะ โอ้โห Controller Bomb ไม่โดนนะครับ แล้วยังไงจังหวะนี้ มีการจ้องหน้าจ้องตากันอยู่นะขอมองหน้าหน่อยมีการหลบหน้าหลบตาครับอย่างที่บอกเลยนะ อ่าได้เรียบร้อยก็วาดครับ เนี่ยครับทุกคนดูช็อตต่อไปนี้นะดูช็อตต่อไปนี้ จังหวะนี้ไล่ป่วนทุกคนเลยครับ Bonbon เนาะ รอดูครับรอดูช็อตต่อไปนี้นะ นี่เลยนะครับเห็นไหมครับเขาเดินผ่านเลยนะเขาแค่เอียงมุมกล้องหนีนะครับอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นโปรเป็นแฮกเป็นอะไรนะไม่ใช่นะครับแค่เอียงมุมกล้องแค่นั้นเองครับ เนี่ยเราก็พยายามวนๆอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับสุดท้ายเขาก็ต้องมองก็ต้องหันมาอยู่ดีแหละ สุดท้ายถ้าฉันอยู่ตรงนี้ตลอดสุดท้ายเธอก็ต้องหันมาหาฉันสักวันหนึ่ง <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> เสี่ยวจริงๆเลยโอ้ แล้วทุกคนคิดว่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเมนต์อะไรก็ได้แล้วผมอ่านตลอดนะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหมดด้วยนะครับถ้าสงสัยอะไรก็อย่าลืมอ่าทัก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 มาในเพจได้นะคือสมัครสมาชิกก็ให้ไปเลย ให้ไปเลยให้ไปในอากาศ